بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สุขสวัสดีความเมตตาปราณีจงประสบกับท่านผู้มีอีมานมีศรัทธา ที่รักและเคารพทุกท่านครับวันนี้นะครับ เราจะมาครุ่นคิดกันเกี่ยวกับวิธีการที่จะให้เกิดผลบุญ กับเรา อย่างมากมายแล้วก็ผลบุญนี้ก็ได้บันทึกอยู่ใน บัญชีข้างขวาของเรา อย่างที่บอกอย่างที่คุยอย่างที่เรียนกันมาแหละครับ ดุนยาคือสถานที่เดียวนะครับ ในโลกเนี้ยคือโลกเดียวที่เราจะสั่งสมคุณงามความดีได้ด้วยตัวของเราเองนะครับ ส่วนพอเลยไปถึง โลกอาคิเราะห์หรือว่าเลยไปถึงอะไรนะไปถึงอาลัมบารซักเนี่ย เราทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเป็นโลกแห่งการตอบแทน เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมา คิดว่าอะไรที่ มันเป็นหนทาง ที่จะทำให้เราได้กุศลผลบุญเนี่ยต้องรีบทำโดยเฉพาะยิ่งๆกับงานที่เราต้องทำกันอยู่ทุกวันนะครับงานที่เราจะต้องทำทุกวันเลยตื่นมาก็ต้องทำ เราเป็นอะไรนะครับเราเป็นพนักงาน อยู่ในบริษัทหนึ่ง ต้องไปทำงานทุกวันเลยนะครับ ตั้งแต่ตื่นแต่เช้านั่งรถไป8 โมงเริ่มแล้วก็ไปเลิกเอา นะครับ5 โมงเย็น4 โมงเย็นนะครับแล้วก็จะกลับมาถึงบ้านก็ทำอยู่อย่างเงี้ย เหน็ดเหนื่อยตลอด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องพยายามอะไรนะครับต้องพยายามทำ ไอ้งานที่เราต้องไปทำเนี่ยนะครับ ให้มันเป็นประโยชน์กับเรา ในการที่จะสร้างผลบุญนอกจากการละหมาด5เวลาแล้วซึ่งจำเป็นแล้วนะมันต้องเป็นหลักของเราอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่นอกเหนือจากนั้นเราละหมาด5เวลาเนี่ยประมาณวันหนึ่งวันละ เวลาละ10 นาทีรวมแล้วก็ประมาณ1 ชั่วโมง แต่เราทำงานอยู่ที่บริษัททำงานอยู่กับโรงงานทำงานอยู่กับในสวนทำงานอยู่กับ ที่โรงเรียนนะครับถ้าเป็นครูทำงานอยู่ที่โน่นนี่นั่น8 ชั่วโมงเต็ม เราต้องพยายามที่จะฉกฉวยโอกาสเอา8 ชั่วโมงเนี่ยนะครับมา เป็นผลบุญด้วยให้ได้นะครับถามว่าไปทำงานเพื่อ อะไรครับทำงานเพื่อที่จะเอาเงินมาเป็นค่าใช้จ่าย มาเลี้ยงดูลูกของเรา นะครับให้มี ให้มี อะไรนะมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีกำลังไปเรียนหนังสือทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละครับเลี้ยงดูครอบครัว นอกจากวันหนึ่งที่จะใช้เนี่ยนะครับ อย่างเดี๋ยวนี้ในปัจจุบันนี้ก็ประมาณสัก วันละ500แน่ๆนะครับ กับข้าวกับปลากับอะไรจะมีอะไร ในครอบครัวนะครับวันละ500แน่ๆจะทำยังไงให้วันละ500ที่ใช้ไปกับข้าวกับปลาการกินอยู่ในบ้านเนี่ยนะครับ มันเป็นอะไรนะมันเป็นอิบาดะห์มันเป็นผลบุญให้กับเรา มันมีทางครับท่านพี่น้องที่รัก เกิดมานานมาดูกันว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้ทางกับเราไว้อย่างไร นะครับ ท่านรอซูลบอกว่า อิซาอัมฟะกอรรอจุลุอะลาอะฮลิฮิเมื่ออะไรครับเมื่อ คนคนหนึ่งเนี่ยได้จ่ายค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัวอย่างที่บอกแหละครับ ค่านู่นค่านี่ค่ากินเนี่ยวันละ500เราจ่ายวันละ500เดือนละเท่าไหร่ล่ะ 15,000 อย่างอื่นอีกกี่ปาถะนะครับเมื่อเราจ่ายเงินให้กับครอบครัวเนี่ย ยะตะซิบุฮะ นะครับ แล้วเขาก็มีความตั้งเจตนา เพื่ออัลลอฮ์ เจตนาไออัลกอสดุอิลาตอลบิลอัจรี นะครับตั้งใจขอผลบุญจากอัลลอฮ์ต้องการผลบุญจากอัลลอฮ์คือ อ่ะภรรยาไป500วันนี้ใช้จ่ายในบ้านนะครับ แล้วก็เนี่ยว่าไอ้เนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวให้ภรรยาไปเนี่ย นะครับเนียดว่ายะติซาบัน หรือยะตะซิบุฮา เนียดว่าต้องการผลบุญจากอัลลอฮ์ก็คือเนียดทำเพื่ออัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์พอใจนั่นแหละ ถ้าเป็นอย่างนั้นฟาลาฮูซอดากะตน เขาจะได้ผลบุญซอดากะเห็นไหมครับฟาลาฮูซอดากะตนเขาจะได้ผลบุญเป็นการซอดากะทันที เห็นไหมครับ นักวิชาการก็เลยบอกไว้จากคำว่ายะติซิบุฮาเนี่ยนะครับหมายความว่าเมื่อคุณทำแล้วถ้าคุณเนียดคุณได้บุญ แต่หมายความว่าถ้าคุณทำแล้วคุณไม่ตั้งใจไม่ได้เนียดทำเพื่ออัลลอฮ์แล้วก็คุณก็ไม่ได้บุญ ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราให้ภรรยาเราไป500 บาท ถ้าเราให้ไปอย่างนั้นเนี่ยเราไม่ได้เนียดอะไรเลยเราก็ไม่ได้บุญนักวิชาการบอกงั้น สอดประสานกับหะดีษที่บอกว่าอินนามัลอามาลุบินนียะทุกๆอามันต้องขึ้นกับการตั้งเจตนา อามันงานก็คืออะไรเอาเงินให้ภรรยา500นี่คืองาน นะครับ แต่ให้โดยไม่ได้เจตไม่ได้ตั้งใจอะไรเลยเฉยๆ ไม่ได้อะไรครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเวลาเราทำเราอย่าลืมในการที่จะเนียดเขาบอกว่านบีก็จึงบอกว่า อิซาอัมฟะกอรรจุลุอะลาอะฮลิฮิเมื่อเขาใช้จ่ายไปในครอบครัวให้ภรรยา500ยะตะซิบูฮา นะครับเขาก็มีการตั้งเจตนาเพื่ออัลลอฮ์อยากได้บุญจากอัลลอฮ์ ฟะฮุวะละฮูซอดะกะตนก็ถือว่าเป็นซอดะกอฮ์ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพสอดประสานกับหะดีษของท่านนบีที่บอกอินนามัลอามาลุบินนิยาตทุกๆอามันขึ้นอยู่กับการเนียดนะครับเพราะเนียดอามันนี้งานนี้ ต้องเนียดว่าเพื่ออะไรเพื่อให้อัลลอฮ์ ต้องการผลบุญจากอัลลอฮ์ก็ได้ตามนั้น แต่ถ้าไม่ได้เนียตอะไรเลยก็ไม่ได้เห็นไหมครับ หรือจะได้ก็เล็กน้อยนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้หรือนี่ก็อาจจะไม่ได้ก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเลยครับพี่น้องที่รัก เราต้อง เนียดให้เป็นนะครับตั้งเจตนาให้เป็นว่าทำอะไรที่มันดีเนี่ยขอให้ทำเพื่ออัลลอฮ์ตลอด คุณจะได้ผลบุญ พี่น้องที่รักมันมีหะดีษอยู่หะดีษหนึ่งนะครับความหมายสรุปตัวว่า คนที่อัลลอฮ์รักแล้วก็พอใจมากที่สุดก็คือบุคคลที่เวลารับประทานอาหารอะไรเนี่ย ระหว่างรับประทานนี้เขาก็อะไรนะ เขาก็ ขอบคุณอัลลอฮ์ตลอดอัลฮัมดุลิลลาห์ไป กินอะไรนะไปกิน ปิ้งย่างอะไรก็แล้วแต่นะครับเนื้อกระทะอะไรพวกนี้ อร่อยอร่อยเหลือเกินมี รสชาติมันหอมหวานแล้วก็เนื้อมันนุ่ม ขณะที่กินเข้าไปเนี่ยรู้สึกขอบคุณอัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ที่พระองค์ได้ให้ฉันมากินเนื้อกระทะนุ่มๆแบบนี้ นะครับ มากินอาหารที่มันอร่อยสุดยอดอย่างนี้อัลฮัมดุลิลลาห์ กินไปนึกในใจไปอัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์ แบบนี้แหละอัลลอฮ์ตะอาลารักเห็นไหมครับอัลลอฮ์ตะอาลาชอบเพราะฉะนั้น หมายความว่ายังไงจากหะดีษนี้ที่ยกมาหมายความว่าทำอะไรก็ให้นึกถึงอัลลอฮ์ตลอด เพราะฉะนั้นเวลาเราเอาเงินให้กับครอบครัวของเราก็ให้นึกให้เนียดทำเพื่ออัลลอฮ์ทำของอัลลอฮ์พอใจอยากได้ผลบุญจากอัลลอฮ์ การที่ว่าอยากได้ผลบุญจากอัลลอฮ์ถูกไหมผิดไหมไม่ผิดครับ นะฮะ ฟะมันกานะยัรยูลิการ็อบบิฮิฟัลยะมัลอามัลันศอลิฮะวะลายุชริกบิอิบาดะติร็อบบิฮิอะมะลา ใครที่หวังนะครับที่จะได้สวรรค์จากอัลลอฮ์ ฟัลยะมันอามัลันศอลิฮะฟะมันกานะยัรยูใครหวัง นะครับ ลิการ็อบบิฮิจะไปพบอัลลอฮ์ในสวรรค์ฟัลยะมันอามัลันศอลิฮันก็จงทำอามัลที่ซอเลห์และอย่าตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ คำว่ายัรยูหมายความว่าหวังการที่เราหวังผลบุญจากอัลลอฮ์ไม่ผิดครับถูกต้อง ถูกต้องตรงกับกุรอานที่บอกเอาไว้ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้ก็ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้จิตใจของเรามีจิตใจที่ผูกพันต่ออัลลอฮ์จะทำอะไรก็ทำเพื่อให้อัลลอฮ์พอใจ แล้วเราก็จะได้กุศลผลบุญนั้นอย่างเต็มที่วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์